แล้วก็จบลงครับกิจกรรมสนุกๆของน้องๆในสนามนี้ กิจกรรมต่อไปในสนามหน้าจะเป็นอะไรต้องห้ามพลาด และในช่วงนี้ครับไปชมผลการแข่งขันของน้องๆในสนามแรกกันครับ ผลงานของผู้ชนะในสนามแรกของการแข่งขันช้าง Gents Golf Tour 2022 รายการ BCPG Classic 2022 สนามฟินิกโกกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับจังหวัดชลบุรี เรามาเริ่มกันที่ช้างจูเนียร์เจนส์บอยแชมป์สนามแรกตกเป็นของน้องตีตี้วรพลประจันพานิชกับผลงาน 2 วัน 3 อันเดอร์พาร์ 72 75 147
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวรพลประจันพานิชครับ วันแรกจะเป็นสามารถบุกได้บุกถึงกรีนได้พัตต์เบอร์ดี้ครับ ก็วันแรกออกไป เกมค่อนข้างดีครับ เซฟได้เยอะครับ แต่ว่าวันที่ 2 ออกไปแรกๆจะเริ่มเสียโบกี้ได้ พาร์ 5จะทำคะแนนได้ดีสุดครับ เพราะว่าสามารถตี2 on ได้เกือบทุกหลุมเลยครับ ตีดีตีได้ตีตามที่ใจต้องการไม่ต้องชนะคนอื่นก็ได้ครับ สนามหน้าก็ทำให้ดีที่สุดของตัวเองครับ
มาต่อกับผลงานช้างจูเนียร์เจนส์ฝ่ายหญิงกันบ้างครับ แชมป์เป็นของน้องจีน่าศศิสรจงศรีอดิศรที่คว้าแชมป์ไปด้วยผลงาน 8 โอเวอร์พาร์ 76 76 152
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงศศิสรจงศรีอดิศรชื่อเล่นชื่อจีน่าค่ะ อายุ 12 เล่นอยู่ Junior Gents Girl ค่ะ วันแรกก็ตี วันแรก chip putt ไม่ค่อยเสถียรค่ะ วันที่ 2 putt ดีขึ้นกว่าวันแรกค่ะ ก้าวหลุมแรกก็กดดันค่ะ กดดันมาก เพราะก็เคยเล่นแต่ไม่เคยเล่นกับพี่ๆที่เขามีฝีมือแบบนี้ค่ะ ช็อตที่ทำได้ดีก็น่าจะเป็นลูกหลุม 18 ค่ะ ที่เคาะออกมาแล้วค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่ค่ะ ช็อตที่ไม่ดีก็ พัตต์ระยะประมาณ 29 ไม่ลงค่ะ ก็ขอเชิญเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ มาแข่งรายการนี้เพราะว่า 1 นะคะ สนามดี 2 เพื่อนเยอะค่ะ และรายการจัดค่อนข้างดีค่ะ
ด้านผลงานของพี่รองฝ่ายชายกันบ้าง กับคลาส Super Gents Boy แชมป์ของสนามแรกคลาสนี้ได้แก่น้อง ธนพล วัฒนาวรสกุล กับผลงานที่เก็บ under สนามไปที่ 1 under par 72 71 143
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนพล วัฒนาวรสกุล เล่นคลาส Super Gen Boy ครับ ค่อนข้างพอใจครับ เพราะว่าวันนี้ก็พลาดไปหลายอย่าง แต่ก็มีพัตต์ที่ดีช่วยไว้ครับ หลุมที่ผมพลาดมากที่สุดคงจะเป็นหลุมพาร์ 5 หลุมที่ 14 ครับ ผมตีไป 2 on แต่ทำ 3 พัตต์ จุดอ่อนในวันแข่งทั้ง 2 วันน่าจะเป็นลูกชิปครับ ชิปได้ค่อนข้างไม่ดีเลย แต่พอที่จะพัตต์ได้มันก็เลยไม่เสียเยอะมากครับ พยายามรักษามาตรฐานตัวเองไว้ทำให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมครับ ในสนามที่เหลืออยู่ คาดว่าก็คงพอจะไปต่อได้ครับ ก็เพื่อนๆทุกคนก็ทำได้ดีแล้วครับ วันนี้ลมแรง ลมแรงมากครับ แล้วก็อาจจะด้วย layout ที่ยากครับ เลยทำให้ผลงานไม่ดีแล้วก็ค่อนข้างกดดันครับ แนะนำให้มานะครับ เพราะว่าสนามค่อนข้างดีคุ้มกับเงินที่จ่ายไป แล้วก็รางวัลค่อนข้างดีด้วยครับ มีทั้งคะแนนสะสม แล้วก็เก็บ rank เข้าแคมป์ 3 วัน 2 คืนครับ แนะนำให้มาครับ เปิดประสบการณ์ใหม่
ด้านผลงานของฝ่ายหญิงคลาส Super Gents Girl ผู้ชนะเป็นของเขมินตรา งามเหลา สกอร์รวม 1 over par 72 73 145
สวัสดีค่ะ ชื่อเขมินทางามเหลาค่ะ ชื่อเล่นชื่อ PJ ค่ะ เล่นอยู่คลาส Super Gen Girl ค่ะ จุดแข็งในแมตช์นี้ก็น่าจะเป็นช็อต approach อะค่ะ เพราะว่าขึ้นกรีนค่อนข้างดีค่ะ จุดอ่อนในแมตช์นี้น่าจะเป็นเรื่องพัตต์นะคะ เพราะว่าพัตต์ไม่ค่อยดีค่ะ ระยะสั้นๆเก็บไม่ค่อยได้ค่ะ ก็เป้าหมายในปีนี้ก็คือทำให้เต็มที่ทุกๆวันทุกๆช็อตค่ะ โฟกัสในสิ่งที่ตัวเองทำค่ะ แล้วก็มีเล่นให้มีความสุขค่ะไม่อยากกดดันตัวเองอะค่ะ ไม่อยากคาดหวังค่ะ ก็จะเล่นไปตาม step เรื่อยๆค่ะทำให้กลับไป work ในสิ่งที่ยังไม่เก่งอะไรเงี้ยค่ะ อยากจะเชิญเพื่อนๆทุกคนที่ยังไม่ได้สมัครเจนนะคะ ให้มาเล่นด้วยกันค่ะ ในแมตช์ที่สนุกๆอย่างนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และผลงานของคลาส Super Gen ทั้งฝ่ายชายและหญิงมีดังนี้ครับ แชมป์ของฝ่ายชายได้แก่น้องแตงไทย ปกฤตจุมพลา ที่ 2 วันทำคะแนนจบมาที่ even par 2 วันทำคะแนน 70 74 144
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายประกิตจุมพาครับ เล่นอยู่คลาส Special Boy ครับ 2 วัน even ครับผมวันนี้ตีเกินไป2 over par ครับ ก็โดยรวมก็เกมนิ่งดูนิ่งขึ้นครับผมก็เล่นหลุดน้อยลงก็ควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นครับ 2 หลุมสุดท้ายครับ ผมออกโบกี้แล้วก็ double ตามครับ driver หลุม 17 ผม tee off ออกขวา แล้วก็หลุมสุดท้ายผม tee off ออก OB ครับ ก็เป็นรายการที่ดีครับ เล่นสนุก ไม่เครียดครับรายการนี้ดีมากครับผมก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากไปมากๆครับไปแข่งที่ญี่ปุ่นครับ เพราะว่าจะได้หาประสบการณ์ให้ตัวเองกับการแข่งต่างประเทศครับก็เชิญชวนครับมาแข่งกันได้ครับรายการเป็นกันเองจัด ดีครับผมมี ความสุขทุกครั้งที่ได้มาเล่นที่นี่อยู่แล้วครับ
และปิดท้ายกับผลงานของคลาส Super Gens Girl น้องแซนวิชพิมพิสาศรีสุดธรรม คะแนนรวม 7 under par 69 68 137 คว้าแชมป์สนามแรกไปครอง
สวัสดีค่ะ ชื่อแซนวิชพิมพิสารศรีสุธรรม อายุ 18 ปี อยู่คลาส Special Gens Girl ค่ะ วันนี้ตีอยู่แฟร์เวย์มากกว่าเมื่อวานค่ะ แต่ตีเหล็กไม่ค่อยดี แต่พอตีไปใกล้ก็ทำเบอร์ดี้ได้ ก็เลยตี-4ค่ะ จุดที่แย่ที่สุดคือ driver ค่ะ เมื่อวานอยู่แค่ 9 แฟร์เวย์ค่ะ แล้วก็มีตกน้ำไปด้วยลูกหนึ่ง แต่พอตกน้ำก็ save par ได้ ก็เพราะว่าตีเหล็กไปใกล้ด้วย จุดที่ดีก็น่าจะเป็นพัตต์เก็บค่ะ เพราะว่า 4 ฟุตอะไรอย่างงี้ก็ลงหมดเลยค่ะ อยากให้ทุกคนมาแข่งขันรายการนี้ค่ะ เพราะว่าสนามก็สมบูรณ์ แล้วก็ condition ก็ท้าทายด้วยค่ะแมตช์ที่ดีที่จะได้สร้างแบบว่าพัฒนาตัวเอง ฝากติดตามผลงานหนูต่อไปด้วยค่ะ จะพยายามพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับและการแข่งขันในสนามแรกก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเห็นได้ชัดครับว่าการแข่งขันในรายการนี้เราไม่ได้มุ่งเน้นเพียงการแข่งขันเพียงอย่างเดียวเรายังสอดแทรกกิจกรรมต่างๆเพื่อให้น้องๆได้เสริมสร้างทักษะในด้านต่างๆและในสนามหน้าเราจะไปเจอกันที่สนามกอล์ฟแลนโชชานวีรีสอร์ทแอนด์คันทรีคลับจังหวัดนครราชสีมาในรายการบางจากคลาสสิก 2022 เพราะโอกาสที่น้องๆจะได้ไปแข่งที่ประเทศญี่ปุ่นไม่ได้ไกลเกินเอื้อมกับ Chang Genz Golf Tour 2022 สำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ ขอเชิญนักกอล์ฟเยาวชนเข้าร่วมการแข่งขัน Chang Genz Golf Tour 2022 สนามที่ 2 รายการบางจากคลาสสิก สนามแรนโชชานวีรีสอร์ทแอนด์คันทรีคลับจังหวัดนครราชสีมา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร 065 696 2229 และ Line @gensgolf